สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องชบาแก้วและชุดเซ็ตลำโพงทั้งสองชุด ราคาประหยัดสุดคุ้ม คุ้มค่ามาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซตสายชิลหรือเซตสายโหดนะคะ ก็มาในราคาเท่ากันค่ะ เราไปดูสายชิลค่ะ ตัวนี้ให้เป็นเบส Bandpass สิบสอง นิ้ว เป็นดอกมือ สอง ดอก สิบสอง นิ้วโครงปั๊ม เรามาดูดอกกลางค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลาง Column สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะคะ ได้ไป สอง ใบนะคะ เป็นเซตสองคูณสองค่ะ เรามาดูสายโหดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายโหดก็จะได้เป็นเบส Turbo สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่ๆไปเลยค่ะ ใครที่ชอบฟังเพลงแบบตึบๆนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ ตัวนี้เป็นดอกลำโพง สิบแปด นิ้ว ไอ ดี โครงหล่อนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาดู Column Column ก็จะเป็นเหมือนเซตที่แล้วค่ะ ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองเซตนี้ก็จะเป็นงานไม้อัดแท้นะคะ ตัวนี้ทนแดดทนฝนสำหรับลูกค้าที่สงสัยนะคะว่าระหว่างโครงหล่อและโครงปั๊มต่างกันยังไง โครงหล่อก็จะให้เสียงที่หนักแน่นกว่า วัสดุก็จะแข็งแรงทนทานกว่าโครงปั๊มค่ะสำหรับขุมพลังทั้งสองเซตนี้นะคะ ก็จะให้เป็น power ตัว Pro Plus ตัวนี้นะคะ เป็น power ตัวใหม่ก็จะให้เป็น อี คิว สองฝั่ง สามารถปรับเบสกลางแหลมได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังให้ช่องเสียบไมค์มาถึงอีก สี่ ช่องนะคะ ตัวนี้บลูทูธก็ยังสามารถเปิดเพลงไร้สายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้านก็สามารถเปิดเพลงฟังได้ค่ะ ก็ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากฟังเพลงใส่ ยู เอส บี นะคะ ก็เอาเพลงใส่ ยู เอส บี สามารถเสียบฟังได้เลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมเอฟเฟกต์สิบหก โปรแกรมนะคะ เสียงที่ดีขึ้นเวลาร้องคาราโอเกะค่ะ ตัวนี้เรามาฟังกันเลยค่ะว่าเซตสายชิลกับเซตสายโหดจะดังขนาดไหน
เอาจัว โอ้คาถานิยมเสกมนต์ไปคงหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กลับมาร้อยเกินมาใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองลอยเกินลูกพ่อพระราชา เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร แต่นายนั้นไงส่งตามสายลม โอ้ยเดชายสาธุดาขอจงหมดกระดาษน้ำปองกระดาษนี่น้องกระดำกองเงินเทียนเวียนมาล้านเทียนเกิดไปเหมือนแต่พี่ช่วยพี่จะพ่อสกินแล้วก็ไม่เกณฑ์ไม่ละทุกร้อนขอพอให้เข้ากับบ้านเมืองนอนที่เขาจากตัวละไม่เคยขับมาเป็นดาวเป็นเงินสูงส่งหรือแค่คู่คงแล้วก็แข่งคงตา ลืมพวงละลืมของคนนาเก็บละน้ำนากุหลาบแดงดีเชื่อที่เจ้าพ่อไปให้สั่งให้ทำความรักให้กลับมาเร็วไวเชื่อเรื่องเจ้าพ่อมาชัยน้องนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใจได้แก้วบอกเคยเลี้ยวไงมองเห็นแล้วน้องค่อยพอใจได้แก้วบอก
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงทั้ง สอง ชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นสายชิลหรือสายโหด ทั้ง สอง เซตนี้มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ยังไม่หมดนะคะ ทางบริษัทเอกซาวด์ยังแถมเสื้อจากบริษัทเอกซาวด์และยังแถมไมค์สายไปอีก หนึ่ง อันค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทั้ง สอง เซตนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ Lazada และ Shopee ค่ะสำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและทั้งสองเซตนี้ Thank you.